ล้วงลึกๆหน่อยนะคะ
มันแต่ละมันมันไม่เหมือนกัน
กวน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 นะคะ
คลิกไปที่เอฟเอฟเฟกหนึ่งสองสามสี่มันจะมี
เป็นที่ระลึกเป็นน้ำใจที่ที่พี่แอดมาที่เรา ใครเอ่ย
มีเอฟเฟกต์
เขียนชื่อไปนี่มันชื่ออะไร
หนึ่ง มีเสียงตบมือ
อ๋อ โอ้
มีเสียงโห่
โชคดีนะคะเมื่อกี้กำลังจะแนะนำนะคะโต๊ะของของเฮียตงกับคุณพี่ผู้หญิงนะคะก็ปรากฏว่าคุณน้องแอดจับได้ของโต๊ะเฮียตงคือพี่นกนะคะพี่นกขาพี่นกโชคดีนะคะ ไอ้ยา เรียนเชิญพี่นกขึ้นมาที่นี่นะคะมารับของ เสื้อที่ระลึกค่ะ
เองกดเอง
จับสลากค่ะ จับจับจับเอาเสื้อจับเมื่อกี้เนี่ย
เจ้าของร้านเป็นคนเขียนชื่อให้หมดทุกคนนะคะอันนี้ขึ้นอยู่กับวาสนาหรือว่าความโชคดีนะคะ
นี่นะคะพี่นกดูได้ดูนะคะมองเห็นไหมคะนี่ค่ะพี่มี apostrophe นะคะแล้วก็นกภาษาไทยนะคะ
เออ
อิจฉา
อาตบมือด้วยนะคะ
อ่าน่าน่าน่าจับตัว
ยินดีกับพี่นกด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณพี่แอนมากนะคะขอบคุณค่ะ ก็มาฟังเพลงเพราะๆนะคะถือว่า